จ่าบุญเชิด แกดื่มเหล้าจนติดไปแล้วครับ น่าจะเลิกยาก แล้วพอเมาทีไรนะครับ แกก็จะตามหึงเมียทุกทีเลย
หึงเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนไม่เมานี่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่พอเมาทีไร แกก็จะตามหาเรื่องเมียแกอยู่ตลอดเวลา จนพี่แอลเนี่ยเอือมละอา แล้วก็มาจบที่ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ จนชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาชินกันหมดแล้วครับ
พี่แอ๋วแกเป็นคนขยันทำมาหากินมากเลยนะคะ จ๋าไม่น่าทำร้ายเมียแบบนี้เลยอะ
แต่ผมเชื่อนะครับ ว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย เพราะว่าพิษสุราล้วนๆเลยครับ
แปลกนะคะ คนไทยนับถือศาสนาพุทธ แต่น้อยคนมากที่จะเคร่งครัดในศีลห้า
ผมว่าเรา ไปไหนครับ เดี๋ยวผมไปส่ง ครับ
คุณใหญ่คะ วันนี้คุณนายผู้ว่ากับคุณนายผู้การมาหาคำแพงด้วยค่ะ
มาทำไมครับ
มาชวนคำแพงเข้าชมรมหลังบ้านเพื่อสังคมนะคะ
ชมรมของแม่บ้านตำรวจแล้วก็ข้าราชการในจังหวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ คุณใหญ่ว่าไงคะ
ก็ต้องแล้วแต่คนถูกชวนว่าอยากจะเข้าชมรมหรือเปล่า
ถ้าคำแพงไม่เข้าชมรม จะกระทบต่อหน้าที่การงานของคุณใหญ่ไหมคะ
ไม่มีผลแน่นอนครับ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งของผมต้องมาจากผลงานเท่านั้น ผมไม่เชื่อว่าการที่ผมจะส่งภรรยาของผมไปคอยประจบภรรยาของเจ้านาย จะทำให้ผมได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ถึงได้ มันก็ไม่น่าภูมิใจ
ถ้างั้น คำแพงขอไม่เข้าร่วมชมรมนี้แล้วกันนะคะ คำแพงกลัวว่า จะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านให้กับคุณใหญ่นะคะ อีกอย่างตอนนี้คำแพงกำลังหาอาชีพเสริมให้กับแม่บ้านตำรวจของสภ.พระลานอยู่ มีอะไรต้องทำอีกเยอะเลยค่ะ
คุณคิดจะทำอะไรครับ
ก็เมียของจ่าบุญเชิดนะคะเขาเป็นแม่ค้าออนไลน์และเขาอยากขายเครื่องสำอางที่ทำจากสมุนไพร คำแพงก็เลยไปปรึกษาเพื่อนที่มีความรู้ทางด้านนี้ก็เลยคิดว่าจะรวมตัวกันจ้างทำเครื่องสำอางที่ทำจากสมุนไพร แล้วก็ทำโดยบริษัทที่ได้รับมาตรฐาน แล้วก็จะได้ผลักดันสินค้าให้เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดนะคะ
ก็ดีนะครับ ผมเห็นด้วย ถ้าขายดีเนี่ยตำรวจชั้นผู้น้อยจะได้มีรายได้มาปลดหนี้ปลดสินกันสักที
ใช่ค่ะ ตอนนี้ทุกคนหนี้สินหล่นพ้นตัวกันไปหมดเลยอะ คำแพงก็เลยอยากช่วยพวกเขา
ครับ
ดึกแล้วนะคะนอนดีกว่า
ไปไหนครับ เดี๋ยวผมไปส่ง
คุณใหญ่ เป็นอะไรคะ คุณใหญ่คะคุณใหญ่ คุณใหญ่เป็นอะไรอะ คุณใหญ่คุณใหญ่ คุณใหญ่คะ